คนไทยเรานะครับเรื่องของการบริหารจัดการเงินค่อนข้างจะเป็นปัญหาพอสมควรคนไทยที่มีบัญชีเงินฝากเกิน1ล้านบาทมีอยู่ 1% อันนี้ยังไม่เจ็บปวดเท่ากับอีกอันหนึ่งก็คือคนที่บัญชีที่มีเงินออมเกิน 50,000 บาท มีไม่ถึงครึ่ง นะครับเงินที่หามาได้ไม่มีใครบอกเราใช่ไหมว่ามันมีอีก3ความรู้ที่ต้องดูก็คือต้องจัดสรรเงินใช้จ่ายให้เป็นจัดสรรเงินออมให้เป็นแล้วลงทุนให้เป็นเคสหนึ่งที่เราประทับใจก็คือเป็นเคสของผู้ช่วยพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลนี่เงินเดือนเขาประมาณสัก 7,000 จากเงินเดือน 7,000 แล้วบวกกับค่าขึ้นเวรเนี่ยรวมเบ็ดเสร็จประมาณ 17,000 17,000 เนี่ยเงินที่โอนเข้าบัญชีจริงๆคือ17 บาท คือที่ประทับใจเพราะว่าคือคนที่เหลือเงินโอนเข้าบัญชี17 บาทสุดท้ายก็รอดได้ก็เลยเป็นเคสที่เรารู้สึกว่าดีจังเลยที่คนคนหนึ่งมันเขาเปลี่ยนได้ขนาดเนี้ย แล้วก็ตอนนี้ก็สบายแล้วผ่านพ้นปัญหาได้
สวัสดีครับ นี่คือรายการ DIGI Talk นะครับแล้วก็เจอกันเป็นประจำแบบนี้ผมพัฒน์ณภัทรนะครับซึ่งวันนี้อยากจะให้ทุกคนที่กำลังมีปัญหาเรื่องของการเงิน หรือไม่อยากจะมีปัญหาเรื่องของการเงินตั้งใจฟังคลิปนี้ของเราให้ดีๆเลยนะครับเพราะว่าในคลิปนี้ผมอยู่กับผู้เชี่ยวชาญ ด้านการวางแผนการเงินของเราเองนะฮะว่าอยากจะจบไปเกษียณไปจะมีรายได้อยู่ไปได้ถึงอายุเท่าไหร่ต่างๆแบบนี้ หรือถ้าคุณมีการปัญหาในด้านของการเงินอยู่นะตอนนี้ก็ลองฟังดูอาจจะช่วยปัญหานี้ของคุณกันได้นะครับตอนนี้อยู่กับโค้ชหนุ่มครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่คือโค้ชหนุ่ม
ครับ
money Coach
ครับผม
จริงๆแล้วเรานิยามตัวเองว่ายังไงครับโค้ชหนุ่ม
จริงๆแล้วมันมาจากการที่เราอยากจะเผยแพร่หรือสอนความรู้การเงินนะครับมันมาจากโค้ชฟุตบอลน่ะมันเหมือนกับคนที่อยากจะมาคอยตะโกนอยู่ข้างๆสนามบอกว่าเฮ้ยใช้เงินอย่างนี้ไม่ได้เฮ้ยบริหารเงินอย่างเงี้ยเจ๊งอย่างเงี้ยนะครับชีวิตพังแน่นอนอะไรแบบนี้เหมือนอยากจะเป็นเพื่อนเป็นพี่ที่ตะโกนบอกกันได้มากกว่า
ให้มันดูใกล้ชิดกันมากขึ้น
นะครับ ใกล้ชิดกันมากขึ้นใช่ใช่ใช่
แต่ว่าก่อนที่จะมาเป็นโค้ชหนุ่ม money Coach อย่างตอนนี้ประวัติของเราเป็นยังไงครับ
ครับก็เรียนจบทางด้านวิศวกรรมศาสตร์นะครับจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับช่วงปี 40 จบมาปี 40 ก็วิกฤตเศรษฐกิจพอดีนะครับถ้า
ต้มยำกุ้งนะ
ใครอยู่ในยุคนั้นก็จะรู้เลยว่าหางานยากมากเรียนจบมาตอนนั้นเนี่ยมีความเรียกว่าประสบปัญหาเล็กน้อยก็คือที่บ้านก็ล้มละลายด้วยแล้วก็เป็นหนี้รวมๆกัน18 ล้านเราก็เลยด้วยความเป็นลูกคนโตเราก็อยากจะช่วยแก้ปัญหาเราก็เข้าไปนั่งดูรายละเอียดว่าเอ๊ะหนี้มันคืออะไรยังไงบ้างพอเข้าไปแก้ปุ๊บปรากฏว่าเราแก้ผิดวิธีก็คือเราทำงานประจำไปสักแป๊บหนึ่งก็เริ่มกู้สินเชื่อส่วนบุคคลได้จำได้ว่าตอนนั้นปี 40 เนี่ย บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดสินเชื่อส่วนบุคคลเพิ่งเข้ามาในเมืองไทยเราก็เลยกู้ครับกว่าจะรู้ตัวอีกทีคือกู้ไปล้านกว่าบาทมันมาเจอปัญหาก็คือว่า เอ๊ะแต่ก่อนเวลาคนเขามาตามหนี้เขามาตามพ่อเอ๊ะทำไมหลังๆเริ่มมีมาทวงเราด้วย เพราะว่าเราเข้าใจผิดว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องแยกระหว่างหนี้ธุรกิจกับหนี้ส่วนตัว เมื่อไหร่ที่มันเป็นหนี้ธุรกิจต้องจัดการด้วยเงินธุรกิจอย่าจัดการด้วยเงินส่วนตัว
แต่ตอนนี้เราเอาเงินส่วนตัวเนี่ยไปจ่ายหนี้ธุรกิจของที่บ้าน
ใช่ ใช่ครับใช่ครับปี2ปีแรกอ่ะหนี้มันก็เลยเพิ่มจาก18เป็นเกือบ20ไง เฮ้ยตายแล้วเว้ยเฮ้ยชิบเป่งแล้วทำยังไงเราก็เลยเริ่มหาความรู้
มันก็เลยเป็นจุดที่เราเริ่มต้นแล้วเอ้ยนี่แหละน่าจะเป็นสิ่งที่เราเข้าไปแก้ไขมันหรือเปล่า
ตรงนั้นเนี่ยมันมีจุดที่มันเป็นจุดร่วมก็คือว่าจังหวะที่เรากำลังหาทางแก้จุดที่เปลี่ยนสูงสุดก็คือเราเจอนายธนาคารคนหนึ่งซึ่งเขามาคุยกับเราก็ถามว่าเป็นหนี้ทำไมต้องหนีแล้วบอกเอ้าพี่ถามคำถามดีมาก <laughs> เป็นหนี้ทำไมต้องหนีถ้าผมมีจ่ายแล้วผมไม่หนีพี่หรอกถูกไหมแล้วผมจะหนีทำไมถ้าผมมีนะพี่ไม่ต้องห่วงเลยผมเดินชนประตูธนาคารอยู่แล้วเนอะแต่ว่าเขาบอกว่าเอ้าแล้วพี่ทำไมไม่คุยกันในบรรดา18ล้านของว่ามันมีหนี้อยู่ก้อนนึงคือหนี้บ้านที่พวกเราอยู่อาศัยกันทั้งครอบครัวแล้วเราเริ่มส่งเขาไม่ไหวเป็นหนี้ค้างอยู่ประมาณ1.4 ล้าน เขาก็บอกว่าทำไมไม่ขายเราก็ตกใจว่าอะไรวะเป็นหนี้แล้วก็ไม่ค่อยจ่ายอย่างนี้ยังขายได้อีกเหรอบอกขายได้มันจะเป็นบ้านคุณอยู่นี่คุณก็เอาไปขายแล้วก็เอาส่วนต่างไปอะไรเงี้ยปรากฏว่าเคสนั้นเนี่ยเราขายบ้านได้2 ล้าน 2แล้วเจรจาขอลดหนี้จาก1.4 ล้านเหลือ1.2 ล้าน เอาดอกตั้งพักออกไปเฮ้ยมันมีกลไกพวกทำอะไรพวกนี้ได้ด้วยเหรอไม่เคยรู้สุดท้ายขายบ้านหลังนั้นออกไปปุ๊บเราได้เงินสดมา1 ล้านบาท นายธนาคารก็บอกว่า1 ล้านบาทอย่าเพิ่งเอาไปใช้หนี้นะเพราะว่าหนี้เรามีอยู่10 กว่าล้านไอ้1 ล้านเนี่ยถ้าจ่ายไปปุ๊บก็ละลายทันทีเขาก็บอกว่าให้กันเงินไว้กินใช้ในครอบครัวเนี่ย2 ปี ถ้าตื่นเช้ามามีเงินกินเงินใช้ไปเช่าบ้านเขาเราไม่ต้องไปติดค้างค่าเช่าเขาอยู่ได้อีก2 ปีมันมีเวลาคิดทำอะไรต่างๆเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเรื่องพวกนี้มันไม่มีใครมาบอกเราเราหามาอยู่ตั้งนานเนี่ยสุดท้าย
เข้าใจแล้ว
กลายเป็นเจ้าหนี้เราเนี่ยแหละที่เป็นคนคุยแต่เจ้าหนี้คนอื่นก็ไม่คุยแบบนี้นะครับเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมีเรื่องอะไรอีกเยอะแยะเลยที่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับเงินมันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนว่าเฮ้ยมันมีหลายเรื่องที่เราไม่รู้และตอนนั้นก็เริ่มศึกษาหาความรู้เลยนะครับ
ครับ จากวันนั้นปี 40 ปี 42 เนี่ยหนี้18 ล้าน 20 ล้านเนี่ยใช้เวลากี่ปีกว่าเราจะไปเคลียร์ตรงนั้นได้หมด
จบจริงๆเนี่ยประมาณสักปี 47
โหก็ไม่นานนะ
คือ
เร็วมากนะ
มันงมอยู่นานมากกับวิธีการแก้
ครับ
แต่สุดท้ายวิธีการแก้ที่ได้ผลที่สุดนะครับในมุมมองส่วนตัวคือการเจรจา มันแปลกว่าเวลาที่เรามีภาระหนี้เนี่ยเราชอบหันไปถามคนอื่นนะมีใครให้ยืมบ้างนะจะเอาไปจ่ายตรงนี้เฮ้ยมันต้องแก้ยังไงต้องไปถามคนอื่น
จริงๆควรถามใคร
ถามเจ้าหนี้ <laughs> ก็อยากจะบอกจริงๆว่าสุดท้ายปลายทางเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจ่ายไม่ไหวจริงๆเนี่ยคนที่กลัวเราที่สุดคือเจ้าหนี้เรานะ
ใช่
เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกหนี้แบไต๋ว่าไม่มี แล้วก็ไม่รู้จะจ่ายยังไงเอาบ้านผมไปเลยอย่างเงี้ยเขาไม่ได้อยากยึดบ้านเราไม่ได้อยากยึดอะไรของเราเลยเพราะว่าเขาอยากได้เงินของเขาคืนมากกว่าก็สำหรับเรื่องของการเจรจาเนี่ยหลายคนอาจจะไม่เข้าใจต้องบอกว่ารูปแบบของการเจรจามีเยอะแยะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดจ่ายหนี้เอาตัวค่าธรรมเนียมค่าปรับออกเหลือแต่เงินต้นนะจัดจ่ายเป็นขั้นบันไดเอาตามที่เราไหวนะครับตรงนี้เราสามารถทำได้ทั้งหมดอันนี้เป็นธรรมชาติของเจ้าหนี้ลูกหนี้อยู่แล้วแต่ไม่ได้บอกให้ไปทำอะไรเขานะไปโกงเขานะแต่ว่ามันสามารถเจรจาได้พูดคุยได้
แค่ได้เงินต้นคืนเจ้าหนี้ก็ happy แล้วผมว่านะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับหลายคนเลือกจะหนีเลือกหนีแล้วก็ไม่จ่ายกะให้หมดอายุความซึ่งอันนั้นไม่โอเคนะ
อันนั้นมันไม่ดี
แสดงถึงความรับผิดชอบใช่ครับยุคนี้มีข้อดีกว่าเดิมอีกก็คือโอ้ธนาคารแห่งประเทศไทยลงมา ประสานกับธนาคารต่างๆมีมาตรการอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดง่ายกว่าช่วงนั้นอีกนะ
ครับ
ช่วยได้เยอะครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้ก็มีบริษัทนะครับก็คือบริษัท The Money Coach ก็จะเป็นบริษัทที่ดูแลในเรื่องการบรรยายให้ความรู้ทางด้านการเงินทั้งในส่วนขององค์กรต่างๆนะก็มีเชิญเราไปบรรยายนะครับเรื่องของการวางแผนการเงินเรื่องของการลงทุนเรื่องการจัดการภาระภาษีต่างๆพวกนี้ก็จะมีคนเชิญไปแล้วก็จะมีที่เป็นคอร์ส Public ของเราเองทั้งแบบที่เรียนแบบสดแล้วก็เรียนแบบออนไลน์นะครับอีกบริษัทหนึ่งก็เป็นบริษัททางด้าน
ครับ
media นะครับเพราะว่าพอเราทำโซเชียลมีเดียปุ๊บก็จะมีโฆษณามาลงแล้วก็มีสำนักพิมพ์นะครับก็เป็นสำนักพิมพ์เป็นงานแปลหนังสือจากต่างประเทศความรู้หลายๆอย่างเนี่ยศาสตร์ในต่างประเทศเขาวิ่งไปเร็วกว่าเราเราก็เลยอยากจะหยิบเอาความรู้ทางด้านการเงินการลงทุนในเมืองนอกเนี่ยเอามาสื่อสารให้กับคนไทยมากขึ้นนะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่โค้ชหนุ่มได้เดินทางไปทั่วทำออนไลน์ทำนู่นทำนี้เป็นที่ปรึกษาเนี่ยก็จะเน้นเกี่ยวกับหนี้
ครับ
ที่เกิดขึ้นส่วนบุคคลเคสไหนที่เราเจอแล้วมันโอ้โห มันขนาดนั้นเลยเหรอ
เคสหนึ่งที่เราประทับใจก็คือเป็นเคสของผู้ช่วยพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยจะไม่ได้รายได้สูงเหมือนพยาบาลนะครับผู้ช่วยพยาบาลนี่เงินเดือนเขาประมาณสัก 7,000 จะได้เงินเพิ่มก็ต้องขึ้นเวรเขาขึ้นเวรกันประมาณวันหนึ่งเนี่ยก็วันหนึ่งทำงาน16ชั่วโมง เดือนหนึ่งประมาณ20กว่าวันมันเหมือนกับคนที่ไม่ได้นอนเลยก็เลยถามเขาว่าทำไม ต้องทำงานหนักขนาดนั้นเขาบอกว่าเงินมันไม่พอเป็นหนี้ จากเงินเดือน 7,000 แล้วบวกกับค่าขึ้นเวรเนี่ยรวมเบ็ดเสร็จประมาณ 17,000 คิดดูเลยว่าต้องขึ้นเยอะขนาดไหนนะครับ 17,000 เนี่ยเงินที่โอนเข้าบัญชีจริงๆคือ17 บาท เพราะว่า
ที่เหลือคือหนี้เหรอ
หนี้ที่กู้กับองค์กรแล้วก็องค์กรก็ทำการหักตั้งแต่เงินเดือนออกเลยก็ถามเขาว่าแล้วเราจะแก้ยังไงนะครับถ้าเอาหลักการของการแก้หนี้ทั่วไปก็คือลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้เราก็เลยบอกน้องเขาว่าไม่ต้องคิดเรื่องลดรายจ่ายเพราะน้องเนี่ยยังไม่ต้องจ่ายอะไรเลยเงินก็ไม่มีอยู่แล้ว17 บาท ก็ต้องหารายได้เพิ่ม
ยังเพิ่มได้อีกเหรอ
ก็คือเขาบอกว่าต้องหารายได้เพิ่มที่จะทำยังไงได้บ้างก็ชวนเขาคิดชวนเขาคุย
ครับ
เขาก็บอกว่าเขาไม่มีความสามารถพิเศษอะไรเลยนะครับก็บอกเขาว่าอย่างน้องเนี่ยอาจจะไม่ต้องคิดถึงความสามารถเดิมที่มีแต่ต้องอาจจะคิดถึงความสามารถใหม่ นะครับคุยกับเขารอบแรกเนี่ยเชื่อไหมฮะเขาก็บอกว่าเขาทำอะไรไม่ได้หรอกพี่ไม่ได้ช่วยใครได้หรอกแต่พี่มาชวนคุยว่าน้องอ่ะต้องคิดสู้กับตัวเองไม่งั้นน้องก็ไม่ผ่านตรงนี้ปรากฏว่าอีกหนึ่งเดือนถัดมาเนี่ยเขามาพร้อมกับ เต้าหวยนมสดเขาเอามาฝากเรานะครับจำได้ว่า4กระปุกเราก็บอกว่าอุ้ยตังค์ไม่มีไม่ต้องซื้อมาให้พี่เนาะอันนี้ให้คำปรึกษาฟรีอยู่แล้วนั่งคุยกันเขาบอกว่า หนูให้พี่ฟรีได้เลยเพราะว่าหนูทำขายเขาบอกอ้าว ไหนบอกไม่มีความรู้อะไรเลยเขาก็บอกว่าดูจาก YouTube มาแล้วก็ฝึกทำแล้วน้องเอาเงินจากไหนเงินก็ไม่มี เขาก็พูดเล่าให้ฟังตรงๆเลยว่าเขายกมือขอเพื่อนเลยนะเหมือนไหว้เพื่อนเลยนะเพราะว่าคนรอบตัวรู้ว่าเขาเป็นหนี้เนี่ยก็ไม่อยากให้เขายืมหรอกเขาก็บอกว่าขอ500 บาทสุดท้ายให้ก็ให้ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรอะไรเพื่อนก็ให้มา500ปรากฏว่าเขาก็เอา500เนี่ยไปทำเต้าหวยนมสด ต้องบอกว่าคนเราเนี่ยถ้ามีหนี้แล้วเราต้องไปขอเงินคนอื่นเนี่ย มันเสียศักดิ์ศรี แต่ถ้าเราทำของมาขายเนี่ย แล้วคนที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยเขารู้สึกว่าคนนี้เป็นหนี้แล้วก็ยังพยายามจะสู้เนี่ยเขามีความรู้สึกอยากจะช่วย เขาก็เลยทำเต้าหวยนมสดแล้วก็ขายคนที่อยู่ในโรงพยาบาลแล้วเขาก็ได้เงินมาก็เอาเงินไปคืนเพื่อน500 บาท จากนั้นก็เริ่มหมุนเป็นทุนเพราะเราก็สอนเขาว่าทุกครั้งที่ขายได้ก็ต้องกันเงินทุนออกมานะครับเขาก็ทำแล้วก็หมุนมาขายได้ก็ตรงนี้ใช้เวลาอยู่ประมาณนึงเหมือนกันเขาก็เริ่มเบาเรื่องหนี้ได้แล้วเราก็ไปช่วยเขาเจรจาเรื่องของหนี้ที่องค์กรเขาอะไรเงี้ยนะครับคือที่ประทับใจเพราะว่าหนึ่งก็คือคนที่เหลือเงินโอนเข้าบัญชี17 บาทสุดท้ายก็รอดได้ นะครับสองก็คือคนที่บอกว่าตัวเองไม่มีความรู้ความสามารถอะไรที่จะหารายได้เพิ่ม พอเขาหยุดคิดนิดนึงว่าจะปล่อยให้ชีวิตเป็นอย่างนี้ไปอีกนานไหมอะไรเงี้ยนะครับเขาก็เริ่มทำ นะครับแล้วก็ยอมเสียศักดิ์ศรีสุดมากสุดๆเลยนะที่ยกมือไหว้เพื่อนเพื่อจะเอาเงิน500 บาทมาเอาเป็นทุนเนี่ย นะครับคือเราประทับใจเขามากเพราะว่าคุยกันวันแรกเนี่ยอะไรก็ไม่เอาหนูไม่มีความสามารถหนูทำอะไรไม่ได้นะครับก็เลยเป็นเคสที่เรารู้สึกว่า ดีจังเลยที่คนคนหนึ่งมันเขาเปลี่ยนได้ขนาดเนี้ย แล้วก็ตอนนี้ก็สบายแล้วผ่านพ้นปัญหาได้ นะครับ
อยู่ที่ mindset เนาะ
อยู่ที่ mindset จริงๆ คือคนเราพอเขาตั้งใจกับชีวิตเนี่ย มันจะมีทางเสมอเขาจะมองเห็นทุกอย่างเป็นทางเสมอแต่ถ้าเกิดคนที่เขาไม่เอาแล้วเนี่ยเขาก็จะพอใครเสนออะไรไปก็จะมีจุดติดขัดว่านี่ทำไม่ได้อันนั้นไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เรา สุดท้ายก็ไม่ได้เริ่มหยิบจับทำอะไรสักทีครับ
งั้นมันแปลว่าจริงๆแล้วเบสิกพื้นฐานของเรื่องของการเงิน คนไทยไม่ค่อยมี
เอาดูจากผลลัพธ์ก็ได้เอาข้อมูลธนาคารแห่งประเทศไทยเลยคนไทยที่มีบัญชีเงินฝาก นะฮะเกิน1 ล้านบาทมีอยู่ 1%
เป็นยอดอยู่ข้างบน
เป็นยอดอยู่ข้างบนที่เหลือคืออีก90กว่าเปอร์เซ็นต์คือไม่ถึง1 ล้านอันนี้ยังไม่เจ็บปวดเท่ากับอีกอันหนึ่งก็คือคนที่บัญชีที่มีเงินออมเกิน 50,000 บาท มีไม่ถึงครึ่ง เพราะฉะนั้นมันสะท้อนอยู่แล้วว่าคนไทยเรานะครับเรื่องของการบริหารจัดการเงินค่อนข้างจะเป็นปัญหาพอสมควรครับ
แล้วปัจจัยที่ทำให้มีปัญหาด้านการเงินโค้ชหนุ่มคิดว่ามันเกิดจากอะไรครับ
จริงๆมันก็ต้องบอกว่ามันเป็นองค์ประกอบร่วมกันด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องของรายรับที่มันไม่เพียงพอกับรายจ่ายอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มันสำคัญมากเพราะว่ารายรับมันวิ่งช้าค่าครองชีพมันวิ่งเร็วนะครับส่วนที่2ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของความรู้ทางด้านการเงินด้วยนะครับเพราะว่าเรายังมีความเข้าใจผิดระหว่างรายได้กับความมั่งคั่งเราคิดว่าถ้ารายได้เยอะเราจะมั่งคั่ง
ครับ
จริงๆแล้วมันไม่ใช่รายได้ฮะมันเป็นรายเหลือที่มันจะบอกว่าเรามั่งคั่งหรือเปล่า ผมเจอคุณหมอบางคนเงินเดือน100,000แต่ใช้จ่ายเดือนละ130,000คุณก็ไม่มั่งคั่งนะเพราะคุณติดลบเพราะฉะนั้นความรู้การเงินก็เป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่ง3ก็คือ สภาวะแวดล้อมด้วยปฏิเสธไม่ได้ว่าในยุคผมเนี่ยอยากจะซื้อของอะไรสักอย่างเราจำเป็นต้องไปห้างแค่นึกว่าจะไปก็ไม่ไปละก็ไม่ได้ต้องซื้อ
มันต้องมีความพยายามหน่อย
แต่สมัยนี้มันค้างอยู่ในมือถือเราถูกไหมดูแล้วชอบเราก็เป็นไงเราก็ mark ไว้ก่อนอันนี้ถูกใจเก็บไว้ก่อนอะไรเงี้ยก็อีกเรื่องนึงที่ผมว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องก็คือเรื่องของสภาพการเปรียบเทียบโซเชียลมีเดียก็มีอิทธิพลสูงเหมือนกันเรากำลังนั่งทำงานเหนื่อยมากโดนเจ้านายด่า เพื่อนกำลังอยู่ที่ญี่ปุ่นนะฮะ <laughs> ทำไมชีวิตมันดีจังทำไมชีวิตเรามันแย่อย่างนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็มีส่วนเหมือนกันหลายๆอย่างปะปนกันก็ทำให้การเงินของคนไทยเนี่ยสะดุดเยอะ
ทำไมชีวิตมันดีขนาดนี้ แล้วปัจจัยไหนบ้างล่ะครับที่ทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จด้านการเงินบ้าง
ครับมี3ข้อสำคัญ
ครับ
1ก็คือความรับผิดชอบ คือคนเราเนี่ยมีเรื่องราวทางการเงินที่แตกต่างกันดังนั้นไม่ต้องเทียบเคียงกันแต่ขอให้เรามีหน้าที่รับผิดชอบในสิ่งที่เราต้องดูแลแต่ละคนจะ มีความรับผิดชอบทางการเงินที่มันแตกต่างกันไป2คือความรู้ นะครับเรื่องของความรู้ทางด้านการเงินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้เรียนจริงๆเราถูกสอนเรื่องเดียวคือตั้งใจเรียนจะได้มีงานดีๆทำมีเงินเดือนดีๆมันเหมือนถูกปูความคิดไว้ว่าแค่นี้คือจบแต่ชีวิตเราไม่ได้จบแค่เรียนจบแล้วมีรายได้ นะครับเงินที่หามาได้ไม่มีใครบอกเราใช่ไหมว่ามันมีอีก3ความรู้ที่ต้องดูก็คือต้องจัดสรรเงินใช้จ่ายให้เป็น จัดสรรเงินออมให้เป็นแล้วลงทุนให้เป็นอันที่3ก็คือวินัยการเงินกับสุขภาพคล้ายกันทุกคนจะรู้หมดเลยนะว่าออกกำลังกายแล้วสุขภาพจะดี แต่เราจะไม่มีเวลาออกกำลังกายคล้ายกันเลยเงินเราก็รู้ว่าถ้าเราเก็บเราออมก็จะดีกับเราในวันข้างหน้าแต่เราก็ control ตัวเองไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้กลไกทางด้านการเงินมาช่วยจับช่วยล็อกทำให้เราสามารถเก็บเงินเก็บออมได้นะครับเพราะฉะนั้น3อย่างความรับผิดชอบความรู้วินัย
แต่มันยาก
ยากครับ
เราเห็นแค่3อย่างโอ้ง่ายจังเลยแต่จริงๆมันทำไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องไปเริ่มต้นเรื่องของการเงินตั้งแต่ยังเรียนอยู่ไหมครับจริงๆแล้ว
ใช่ใช่ สิ่งที่คุณจะใส่ไปก็คือการจัดการรายได้ นะเมื่อได้เงินมาเนี่ยคุณจะจัดการมันยังไงนะครับมันควรจะมีไกด์บอกเขาสักนิดนึงควรจะออมสักกี่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่อย่างไรนะครับเรื่องที่2ที่คุณจะสอนก็คือการใช้สินเชื่อ ปฏิเสธไม่ได้นะครับเราบอกว่าโอ๊ยความไม่เป็นหนี้เป็นลาภอันประเสริฐมันถามจริงๆเหรอว่าอายุสัก30จะซื้อบ้านมีใครจะซื้อบ้านด้วยเงินสดได้สักกี่คนถูกไหม
มันยาก
เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสที่จะต้องใช้สินเชื่อแต่ใช้มันให้เป็นใช้มันให้เกิดประโยชน์นะฮะ3เรื่องของภาษี นะครับยิ่งหารายได้ได้เพิ่มภาษีก็ยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ภาษีค่าปรับแพงมากนะแล้วเขาก็จะบอกว่าภาษีเป็นกฎหมายคุณจะมาบอกว่าไม่รู้กฎหมายไม่ได้แต่แปลกนะ
คุณไม่สอนนะ
ไม่สอนทั้งที่ทุกคนที่เรียนจบมาในมหาวิทยาลัยทุกสาขาเลยเดี๋ยวเราจะต้องมีรายได้ แต่ไม่มีใครสอนเรื่องนี้ นะครับสุดท้ายคือเรื่องการต่อยอดเก็บออมเงินเพื่อสะสมความมั่งคั่ง ทำไมต้องสอนเพราะว่าเอาง่ายๆตอนนี้ปัจจุบันสังคมไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ เรากำลังจะมีคนอายุ60เกิน 20% ของประเทศจริงๆเราต้องต่อท้ายให้ครบก็คือจริงๆเรากำลังเป็นสังคมผู้สูงอายุที่ไม่มีเงินใช้ด้วย จุฬาเพิ่งทำวิจัยมาเขาบอกว่าคนไทยเกษียณแบบพออยู่พอกิน ได้20ปีก็คืออายุ60เกษียณตาย80เนี่ย ต้องมีเงิน4ล้านนะ ต้องมีเงินเก็บ4ล้านคำถามคือแล้วคนไทยถ้าเกิดว่าไม่สอนเขาแบบนี้นะครับจะทำยังไงนะซึ่งตรงนี้ผมไม่ได้บอกว่าเป็นความผิดของคนที่ไม่มีเงินเก็บแต่เป็นความผิดของระบบหลักสูตรที่เราไม่สอนเรื่องสำคัญในชีวิตให้กับเขา
สิ่งแรกเนี่ยที่คนเกษียณจะไม่สบายใจก็คือ ไม่มั่นใจว่าเงินของเราจะพอเพียงกับการใช้ชีวิตในช่วงหลังเกษียณหรือเปล่าครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องหลักๆที่เผื่อน้องๆที่ดูอยู่อาจจะอายุแบบ10กว่าๆเพราะเดี๋ยวนี้ผมเชื่อว่าเด็กๆเนี่ยเข้าถึงโซเชียลมีเดียเยอะมากแล้วก็มาศึกษาเรื่องการเงินเนี่ยค่อนข้างเยอะมากมันก็ไปลองปรับใช้ดูกับไลฟ์สไตล์ตัวเองกันก็ได้เหมือนกัน
เข้าถึงแล้วใช่ใช่ใช่ ครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วดีกว่าให้โค้ชหนุ่มฝากอะไรหน่อยเกี่ยวกับการเงิน
ครับ
และโซเชียลมีเดียเนี่ยสำหรับคนที่ดูอยู่สักเล็กน้อยครับ
เรื่องการเงินนะครับเกี่ยวข้องกับชีวิตคนเราอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ ทุกคนดูแลการเงินของตัวเองให้ดีนะครับต้องบอกว่าการเงินในชีวิตคนเราเนี่ยมัน dynamic หมายความว่ามันมีขึ้นมีลงช่วงอายุเปลี่ยนการเงินก็เปลี่ยนบางจังหวะของชีวิตตกงานถูกไหมได้เงินเดือนใหม่ มันก็มีหมุนเวียนกันไปแต่เรามีหน้าที่ทำการเงินของเราให้มันมั่นคงนะครับเพราะฉะนั้นความรู้การเงินก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับ ส่วนในเรื่องของโซเชียลมีเดียเนี่ยที่อยากจะฝากก็คือว่าถ้าอยากทำให้การเงินของคุณดีนะครับก็ลองติดตามนะครับกูรูหรืออินฟลูเอนเซอร์ทางโซเชียลมีเดียนะครับที่ตรงกับสไตล์ของคุณเพราะปัจจุบันก็มีกูรูนะครับมีอินฟลูเอนเซอร์ทางด้านการเงินเยอะแยะเลยนะครับเรื่องเงินเรื่องเดียวกันเนี่ยสามารถเล่าได้คนละแบบคนละสไตล์ก็หาที่ตรงใจกับคุณนะครับแล้วก็ศึกษาแล้วก็ดูแลการเงินตัวเองให้ดีครับ
แต่เกิดชอบสไตล์นี้
ครับ
ติดตามโค้ชหนุ่มได้ยังไงบ้าง
แต่ ก็ทั้ง Facebook นะครับแล้วก็ YouTube นะครับแล้วก็ TikTok ครับ The Money Coach นะครับไปติดตามกันได้ครับ
นะฮะก็ต้องบอกว่าตอนนี้มีทุกช่องทางแล้วนะครับผมคิดว่ารายการของเราในวันนี้ DIGI Talk เนี่ยนะฮะก็น่าจะทำให้คนที่ดูอยู่ทุกคนเนี่ยเข้าใจการเงินมากขึ้นแล้วก็ตระหนักกับตัวเองมากยิ่งขึ้นว่าโอเคมันไม่ใช่แปลว่าเราหาเงินได้เยอะแล้วแปลว่าเราจะรวยหรือว่ามั่งคั่งนะมันอยู่ที่ว่าคุณสามารถ
ครับ
manage เงินของคุณได้หรือเปล่า
ครับ
นั่นเองนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะไม่มีปัญหาเรื่องการเงินนะฮะตัวผมด้วยนะครับ <laughs> งั้นวันนี้ต้องขอบคุณโค้ชหนุ่มด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับยินดีครับ
งั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับรายการ DIGI Talk ของเรานะครับในช่อง Digi Musketeer ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe หรือว่าคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนี้กันได้เลยนะครับวันนี้พัดแล้วก็โค้ชหนุ่มไปแล้วครับบ๊ายบายครับ